อ่ะจันนี้เรากลับมาดูหุ้นกันแบบปกติแล้วนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ดูกัน
เนี่ยนะครับดีติดภารกิจอยู่ week ที่แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ก็สวัสดีวันลอยกระทงครับมาดูหุ้นวันลอยกระทงวันนี้จะโดนลอยแพกันไหม <laughs> ครับ
<laughs>
มาดูกันก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
โอเคมาดูเซตวันนี้นะครับเซตสุดท้ายปิดลบสี่จุดลบนิดๆลบไม่มาก volume ก็บางนะครับ สามหมื่นหกพัน ล้านในวันนี้ระหว่างวันนี้ลงไปลบลึกถึงสิบสองจุดอ่ะแต่ก็ดีดกลับมาเหลือสี่จุดนะครับเอ่อก็มีทิ้งไส้ข้างล่างแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยยังไม่ได้หลุด low นะครับไม่ได้หลุด low ยังคงเป็นทำ higher low ถ้าวันพรุ่งนี้สามารถทำเป็นแท่งเขียวขึ้นมาได้ก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งขึ้นไปทดสอบครับแนวต้านเดิมที่แต่แถว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จุดมีโอกาสกลับไป test ได้เหมือนกันในช่วงระยะสั้นนี้สำหรับเซ็ตนะครับแต่ว่ามีสัญญาณ divergence แต่ภาพรวมการกลับตัวเนี่ยยังไม่มีนะยังยังไม่ผ่านเรียกผ่าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ได้นิดเดียวก็ร่วงกลับยังไม่ไม่ไม่ขึ้น test อี เอ็ม เอ ห้าสิบด้วยซ้ำไปยังห่างจาก แปดสิบเก้า เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่น่าอุ่นใจสำหรับเซ็ตตอนนี้ครับงั้นแนวรับก็แนวรับจะอยู่ที่ low เดิม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดตรงนี้ครับอ่ะเรื่องของเซ็ตมาดูหุ้นที่สนใจมีตัวไหนบ้างครับวันนี้
มาครับตัวแรกเลยครับ แจ๊ส
แจ๊สนะครับแจ๊สครับช่วงนี้ก็หวือหวานะครับแจ๊สอ่า
ครับ อ่า ตัวนี้คือเป็นคำถามจากคุณราชาโชคนะครับ ถามเข้ามา
อ่าโอเคครับอ่ะวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับคุณราชาโชคถามว่าไงบ้างนะ
บอกหุ้นแจ๊สโดนเจ้าทุบราคาลงมาเยอะ เพื่อช้อนซื้อในราคา ราคาที่ถูกลง หรือว่าขายทิ้งเพื่อเลิกเล่น เราจะรู้ได้ยังไง ว่า ว่ามันจะเป็นแบบไหนครับอาจารย์
อ๋อนะครับ
อ่า แล้วที่ว่าปันผลพิเศษ สองจุดสองห้า จะจริงหรือหลอกกันแน่
<laughs> ครับโอเคมาทีละคำถามนะคำถามแรกว่าทรงแบบนี้เราได้เป็นทรงที่เจ้าเขาเขาทุบทิ้งเพื่อช้อนกลับหรือว่าเป็นลักษณะของจะทิ้งขายทิ้งกันเลยต้องบอกไอ้โซนขายทิ้งเนี่ยดูยากนิดนะครับว่าขายทิ้งจริงไหมต้องไปดูจากเรื่องของ report ของตลาดว่าออกมามีผู้ถือหุ้นใหญ่เททิ้งกันไหมมี big lot จากผู้ถือหุ้นใหญ่ป่ะส่วนทุบทิ้งเพื่อที่จะกลับมาเก็บของไหมตัวนั้นเนี่ยทรงแบบนี้นะครับลักษณะของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีสัญญาณแบบนี้คือเขาเขาเด้งขึ้นจาก low ตรงนี้กลับตัวทำท่าจะเป็นเทรนนะผ่าน อี เอ สองร้อย ได้ด้วยแล้วก็ไปยืนจังหวะที่ยืนตรงนี้นะครับส่งสัญญาณอ่อนกำลังตั้งแต่ช่วงนี้แล้วลักษณะโซนเนี้ยทำทรงเหมือนจะกำลังเลือกว่าจะเก็บของหรือจะไปแต่พอไปขึ้นโซนเนี้ยตอนเด้งขึ้นเหมือนจะ breakout อีกรอบเนี่ยเป็นการ breakout ที่ไม่มีกำลังและถ้าดู volume ตาม Dow Theory เลยนะครับ volume เนี่ยเทขายมากกว่าซื้อในจังหวะนี้จากนั้นเขามาทำ pattern ตรงนี้ด้วยครับ Head and Shoulder pattern สำคัญสำหรับนักเรียนที่เรียนพื้นฐานการอ่านกราฟหุ้นกับพวกเราในทางออนไลน์ที่มีอยู่เนี่ยที่บันทึกเทปออนไลน์จะรู้เลย pattern นี้พอมาพอส่ง pattern นี้ปั๊บแท่งที่หลุดแบบนี้แท่งนี้คือแท่ง confirm ว่าจะส่งสัญญาณไปขาลงไม่พอยังมี volume confirm ตามมาด้วยอีกแดงหนาขึ้นเรื่อยๆแดงสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับเป็น volume ที่ส่งสัญญาณเตือนในเชิงของ Dow Theory ว่า ปริมาณการซื้อขายก็คือ volume อาจจะยืนยันแนวโน้มเสมอ แล้วก็หลุดลงมาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ หมดทุกเส้นแล้วนะครับสำหรับ JAS ก็ต้องบอกว่าเหมือนจบรอบก็ก็ประมาณว่าข่าวคราวการขงการขายหลังๆเนี่ยของที่เขาขายพวกอะไร JASIF ขายพวกสามบอร์ดไอทีบอร์ดแบนใช่ไหม
ครับ
ที่ขายไปเนี่ยก็คือข่าวรับรู้ไปหมดแล้วในเชิงบวก พอผ่านเชิงบวกเสร็จก็อารมณ์คล้ายๆ sell on fact เหมือนกันนะเนี่ยคือหมดเรื่องจะเล่นก็เลยทิ้งกลับลงมา ส่วนไอ้ภาพเรื่องของการปันผลพิเศษมันจะมีตามตามที่ลือกันไหมว่าจะปันผลกันถึงหุ้นละสองบาทนะนึกภาพนะปันผลหุ้นละสองบาทนี่ซื้อหุ้นละบาทเก้าสิบนี่ <laughs> ปันผลมากกว่าหุ้นอีกนะ
<chuckles>
คือมันจะปันผลได้แบบนั้นได้ต้องไปดูประกอบงบการเงินละเอียดของเขาว่าเขาขาย JASIF ขายหุ้นของเขาในมือที่ถือออกไปเนี่ยขายแล้วเงินมีแผนจะไปทำอะไรไม่ไม่สามารถจะเอามาปันผลอย่างเดียวได้หรอกครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็มีมีโน่มีหนี้กันอยู่เหมือนกันนะสำหรับ
ครับ
JAS นะนั่นจะไปเคลียร์หนี้บางส่วนหรือไปลงธุรกิจใหม่ตรงนี้ต้องไปตามข่าวกันอีกทีนั้น
อืม
ถึงจะรู้ว่าจะกลับมาปันผลแบบนั้นได้หรือไม่ที่ภาพรวมเขาเป็นแบบนี้ของ JAS เนี่ยนะครับช่วงนี้เขาเข้าข่ายขาลงการเด้งจึงเป็นการเด้งเพื่อลงต่อแนวต้านจะมีตามแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ เลยนะครับต้านแรกที่จะเจอก่อนเลยก็ประมาณแถวๆโซนสัก หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เนี่ยเนี่ยต้านหนึ่งนี้เลย หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ตรงนี้ใกล้ๆอย่างนี้นะครับทรงนี้เลยมันต้านเนี้ยขึ้นไปชนแล้วถ้าถืออยู่แล้วเริ่มมีทำท่าเทขายจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ควรต้องออกตัวก่อนสำหรับ JAS นะครับส่วนแนวรับนะครับรับไว้ที่ low low เดิมบอกว่าเนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ก็เป็นแนวรับก่อนเพราะเป็นแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่เป็นโซน supply เดิมที่หลุดแล้วกลายมาเป็นขาลงเลยนั้นถ้ารับไม่อยู่ก็เป็นขาลงต่อตามเทรนที่ชัดเจนแล้วในตอนนี้สำหรับ JAS ครับส่วนเพื่อนๆที่ดูเสร็จปรากฏว่าเมื่อกี้พูดถึง Head and Shoulder คืออะไรมันหลุด อี เอ็ม เอ มันเป็นไง Dow Theory คืออะไรนะครับอยากรู้เรื่องนี้ทำไงครับพี่นี่
มาลงเรียนได้ครับ ตอนนี้ เอ่อ มีโปรโมชั่นต่อให้ถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ ธันวานี้ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ลดจาก สองพันสี่ร้อย เหลือ สี่พันห้าร้อย ครับ
ครับแล้วทำไมถึงได้เรียนครับ
แอดไลน์มาได้นะครับ อ่า แอด Satang Plan แล้วก็แจ้งว่าจากโรงเรียนก็มาเรียนได้เลยครับ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะ
อืมครับก็เรียนกันช่วงเวลาไหนได้ครับ
เรียนกันได้ทุกเวลานะครับ เป็นเทปบันทึกที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ เรียนตอนไหนก็ได้ จะตื่นมาเรียนตอนตีสามก็ได้นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ไม่มีลบนะครับ อยู่ได้ถาวรเลย เข้ามาทบทวนให้ตลอดนะฮะ
อืมครับก็จะเรียนเนี่ยแท่งเทียนแต่ละแท่งบอกอะไรพวกพวก indicator ทั้งหลายช่วยเราวิเคราะห์อะไร Dow Theory คืออะไร pattern ที่ว่าเนี่ย Head and Shoulder คืออะไรแล้วจะมี pattern ตัวอย่างประมาณสักเก้า pattern สิบ pattern ให้ดูว่า pattern แบบนี้มากำลังบอกแนวโน้มอะไรจังหวะซื้อ buy on dip break out เป็นยังไงนะครับจังหวะขายควรจะเป็นยังไงจะอยู่ใน pattern จะอยู่ในคลาสเรียนนี้เลยเป็นการสอนสดบันทึกสอนสดเอาไว้เช้าเย็นเย็นเลยในวันนั้นนะครับก็ลงทะเบียนเรียนกันได้นะครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
btg ครับ
btg ตัวนี้ไม่เคยได้ดูนะ
ไม่เคยครับ
เบทาโกรเป็นสายอาหารใช่ไหม
ใช่
ครับก็ตัวนี้เนี่ยก็คล้ายๆหลายๆตัวหุ้นทรงพวกนี้มีมีเยอะในช่วงนี้หลายๆแทบจะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดตอนนี้
ทรงนี้หมดเลย
คือเออลงมาเยอะจากนั้นลงมาสะสมกำลังเริ่มมีการสะสมกำลังเริ่มมีสัญญาณ divergence ให้เห็นแล้วก็ของ เดี๋ยว btg เนี่ยมีการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไป test อี เอ็ม เอ แปดเก้าถอยไหม test แปดเก้าแล้วงั้นช่วงนี้ถามว่าจังจังหวะน่าเข้าไหมต้องบอกว่ายังนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเห็นว่า แปดเก้าเนี่ยเป็นเส้นสายสิญจน์ที่เขาเห็นแล้วสะดุ้งมาหลายรอบแล้วนะครับ
<chuckles>
เจอปั๊บร่วงนะครับใกล้ๆปั๊บร่วงเนี่ยตอนนี้มา test อีกครั้งหนึ่งแล้ว
แรงส่งยังไม่พอ
งั้นตอนนี้เออยังยังไม่ได้ยังยังไม่เรียกว่าวิชายังไม่แก่กล้าพอจะผ่านตรงนี้ได้นะครับอ่างั้นต้องรอถ้าจังหวะเข้าที่ดีคือรอยเขาสามารถยืนเหนือ
อาใช่
อี เอ็ม เอ แปดเก้าได้สักไปสักเออเนี่ยยืนเหนือมันยี่สิบสามบาทเนี่ยไปได้ สองสาม วัน มี volume support นิดจังหวะนี้น่าเข้า แต่ใครบอกว่าผมถือยาวไปต้นเทนอ่า stop loss ถ้าตาม Dow Theory stop loss อยู่ประมาณแถวยี่สิบสอง บาทตรงนี้ แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้จริงๆ stop loss ตรงนี้เนี่ย Dow Theory ในในเชิงของเรื่อง low เดียวเนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่ มักจะกดหลอกกิน stop loss low แรกก่อน
เห็น เห็นแท่งแดง
งั้น
ๆ ติด ๆ กัน สี่ห้า แท่งกันไหมครับ? <chuckles>
เออเออตรงนี้นะครับตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ
นั่นแหละครับ <chuckles> น่ากลัวมากเลย <chuckles>
ไม่เออนี่เทขาย volume พร้อมด้วยนะครับแบบนี้
เออ
แต่หลังมาจุดนี้ปั๊บก็เริ่มสะเด็ดน้ำช่วงนี้แล้วก็เริ่มมี divergence นะครับงั้น stop loss ถ้าปลอดภัยอาจจะต้องเสี่ยงใช้ stop loss ที่ประมาณแถวยี่สิบ บาทไปเลยนะครับ low นี้เลยถ้าหลุด
อืม
low นี้ต้อง cut แล้วครับสำหรับ btg นะครับส่วนแนวต้านถัดไปอยู่นี่ครับ low นี้ครับเอ้ยเรียกว่า lower high เดิมนะครับก็คือ ยี่สิบหก บาท แนวต้านอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับ btg ถ้าทะลุไปได้นี่ก็มีสิทธิ์เป็นขาขึ้นกันได้ยาวๆกับ btg ครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
RATCH ครับ
ราชนะครับราชสาย
โรงไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟฟ้าโรงไฟฟ้าราชนะครับ
เหมือนเพิ่งเห็นข่าวมาว่า โรง โรงไฟฟ้านี่ไม่ ไม่ค่อยจะมีข่าวดีเท่าไรเลย
อืมครับแต่ราคามันลงมาเยอะก็เลยเริ่มมีคนมองว่า
เออ เฮ้ย
อาจจะถูกพอที่จะซื้อสะสมกินปันผลปันผลได้ เพราะว่าอาจจะมองว่ามีเรื่องของพวกสัญญาที่ถือว่าในมือรายได้สม่ำเสมอเดิมอยู่
ถ้ากราฟม้วนนี่น่าสนนะเนี่ย
ครับต้องไปดูเอ่าใช่ต้องไปดูรายตัวตัวแล้วครับ
ครับ
ชุดราชนี่หลังจากลงมาทำ low เสร็จก็เป็นเข้าแดน oversold แล้วก็เด้งกลับตัวเรียบร้อย ย่อเป็น higher low แล้วก็กำลังจะขึ้นไป test อี เอ็ม เอ แปดเก้า เช่นกัน แน่นอนที่ผ่านมาจะเห็นว่าเจอ ห้าสิบ เจอ แปดเก้า เนี่ยสะดุ้งแล้วร่วงกลับลงมาตลอดเหมือนกัน ตอนนี้ขึ้น test แปดเก้า เช่นกัน จังหวะนี้เนี่ยทายสวยนะครับ ยืนเหนือ แปดเก้า ก็จะเริ่มน่าจะน่าเข้าเทรดได้ แต่ถ้าใครใจร้อนอยากเก็บของก่อน stop loss อยู่ตรงนี้ครับ สามสิบ บาทตรงนี้ครับ stop loss สำหรับราชครับ ส่วนแนวต้านตรงนี้แนว gap ตรงนี้ครับแนวดีดครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทตรงนี้ครับเป็นแนว gap ตรงนี้แนวต้านนะครับถ้าผ่าน อี เอ็ม เอ แปดเก้า ไปได้ครับสำหรับครับ
อา
อ่ะตัวต่อมาครับ
gfpt ครับ
gfpt นานๆได้เจอทีตัวนี้นะครับหุ้นหุ้นไก่ที่ไม่ใช่ขายแค่ไก่
อา <chuckles>
สายอาหารอีกตัวที่เริ่มมีสัญญาณเก็บของจะกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการทำเรียกว่า double bottom แล้วก็ดีดตัวกลับตัวเรียบร้อย ย่อเป็น higher low แล้วก็คือถ้าตามตามตรงนี้เป็นเทรนแล้วนะ
อื้อฮือ
ในคลื่นย่อยเป็นเทรนเรียบร้อยแล้วคือยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดเก้า มาหน่อยได้แล้วเลยนะครับตัวนี้นะครับชุดนี้
ครับ
stop loss อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทตรงนี้ครับ stop loss อยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านแนวต้านถัดไปประมาณ สิบเอ็ด บาทตรงนี้ครับส่วนแนวต้านอยู่ใกล้ๆเลย สิบเอ็ด บาทเป็นที่เออโทษ สิบเอ็ดจุดสาม เป็นแนวต้านที่เคยทำ double top เอาไว้ แล้วก็ร่วงลงมาเลยนะครับงั้นช่วงนี้ถ้าสามารถยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดเก้า ได้ก็น่าสนใจนะสำหรับ gfpt ครับเป็นตัวที่คือสายพวกนี้ไม่ค่อยหวือหวามากสายอาหารนะลงไม่แรงแต่ค่อยๆลงมาจนลึก หลายตัวเป็นแบบนี้ตอนนี้
<chuckles> แทบจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายเลยนะเนี่ย
เออลงลงมาเรื่อยๆนั้นเวลาเนี้ยจังหวะที่เขาหลุดพวก อี เอ็ม เอ ทั้งหลายเนี่ยครับหลุดแนวรับสำคัญแบบเนี้ยนี่สร้างทรงเป็น Head and Shoulder แล้วก็หลุดหลุดปั๊บก็ลงลึกเลยนะครับนั้นทำตามวินัยในการเทรดถ้าหลุดปั๊บออกเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปเรียนอยู่ในคอร์สก็จะเห็นเรื่องนี้เลยนะครับตัวต่อมาครับ
PSL ครับ กลับมาแล้วเหรอเนี่ย
PSL สายเรือสายเรือครับดูสายเรือ
หายไปนาน
เช่นเดียวกันลงมาลึกสุดใจนะครับแล้วก็เข้าแดน
อา
oversold มีทำทรงแล้วกลับตัวเรียบร้อยแล้วครับเป็นการกลับตัวพร้อม volume น่าสนใจมากตัวนี้ก็ที่จริงเมื่อวันศุกร์ก็มีการเปิดกระโดดขึ้นยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบนะครับแต่ก็หล่นลงมามีการแรงเทขายขึ้นมาไป test อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าวันนี้เปิดกระโดดแล้ววิ่งจนผ่าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าไปเจาะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบพร้อม volume แบบนี้น่าสนใจนะครับ stop loss อยู่ที่ low เลยครับประมาณ เจ็ดจุดสองศูนย์ บาท stop loss ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าวาง stop loss เดียวมีสิทธิ์โดนสูงมีโอกาสโดนกิน stop loss ได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ถ้าสวยก็คือถ้าดีนะถ้าเป็นผมว่าจะรอจนประมาณต้องผ่านพวก อี เอ็ม เอ แปดเก้า แหละคือถึงจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะน่าตามหน่อยคือหุ้นเวลาเป็นเทรนแล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่เปลี่ยนง่ายๆแต่ตอนที่อยู่ใต้พวก
อืม
อี เอ็ม เอ ทั้งหลายก็ต้องบอกว่าอย่างแต่เนื่องจากว่าถ้าเอาตาม Dow Theory หรือจะเอา Wyckoff Logic ก็ได้นะแม้ว่าจะลงมาก็จริงอย่างนี้แต่มีโซนเก็บของน่าสนใจโซนนี้
อือฮึ ครับ
มีสัญญาณเก็บของน่าสนใจงั้นก็ต้องบอกว่าสำหรับสายที่ใจเย็นถือนิ่งถือระยะกลางระยะยาวได้น่าสนละและบวกกับก็มีกระแสข่าวเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือที่เริ่มปรับขึ้นมา
อ๋อ
บวกกับมีโอกาสที่จีนกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศกันขึ้นมามีโอกาสที่จะนำเข้าสินค้ามากขึ้นก็จะส่งผลต่อสายเรือที่ส่งออกไปนะครับ
ครับ
กับ PSL อีแนวต้านถัดไปครับแนวต้านถัดไปตอนนี้มาจ่อต้านใกล้ๆอยู่ประมาณแถวๆประมาณ แปดจุดแปด แปดจุดเก้า ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ซึ่งเป็นต้านใกล้ๆกับ อี เอ็ม เอ แปดเก้า เช่นกันงั้นต้านนี้จะเป็นต้านที่ต้องวัดกันก่อนนะใกล้ๆตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาทำกำไรสักรอบหนึ่งก่อนถ้าใครถืออยู่ส่วนใครที่ยังไม่ถือรอเขาพิสูจน์ตัวเองตรงต้านตรงนี้ก่อนว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านกับ PSL ครับแต่ว่าต้องบอกว่าภาพการเก็บของน่าสนใจครับ PSL ครับตัวต่อมาครับ
SVT ครับ
SVT ครับ SVT ครับอ๋อ SVT โอ้ SVT ก็มีลักษณะที่ลงมาคล้ายๆหลายตัวแหละครับแต่ว่าลงมาทำ low จากจุดนี้เสร็จเริ่ม oversold บวก divergence แล้วก็เป็นลักษณะการ price action กลับตัวเรียบร้อยขึ้นไปผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ด้วยพร้อม volume ที่เริ่ม peak ขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ stop loss ก็ยังอยู่ low เดิมเลยครับตี low สุดของเขาเลยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด บาท stop loss นะครับแล้วก็ต้านถัดไปนะครับอยู่ตรง lower high นะครับประมาณแถวๆ สองจุดสาม ตรงนี้นะครับใกล้ๆก่อน สองจุดสาม
ครับ
หรือตรง low high โทษโทษไม่ สองจุดสาม ตรงนี้เลยนะครับประมาณซึ่งเป็นต้านแนว supply เดิมประมาณ สองจุดสี่ ตรงนี้ครับใกล้ๆมีโอกาสไป
อือฮึ
test ได้ไม่ยากสำหรับตัวนี้ถัดมาลักษณะแบบนี้วันนี้ส่งสัญญาณ big white มาคือมีลักษณะการสะสมกำลังค่อยดันขึ้นมานะตรงนี้ดันขึ้นมาแล้วมีวันศุกร์เนี่ยพยายามจะดันผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ถูกเทขายทำกำไรลงมา
ครับ
วันนี้แม้ว่าย่อเมื่อวันที่วันศุกร์นะแต่ว่าเป็นการย่อลงมาอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบ นะเป็นสัญญาณพักที่พร้อมจะพร้อมจะเตรียมขึ้น แล้ววันนี้ก็สร้าง big white เต็มแท่งด้วยนะครับสำหรับ SVT นะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังคง ต้องรอให้เขายืนเหนือ เอ็ม เอ แปดเก้า ถ้าจะเทรดกันได้จริงๆนะจังหวะแบบนี้ก็ต้องบอกว่ายังยังไม่ได้แข็งแรงมากสำหรับเทรดแบบนี้ครับแต่สำหรับลอยกระทงวันนี้ก็ลากขึ้นมาเด้งขึ้นมาใจชื้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ระยะสั้นถ้าดูเซ็ตนะมีระยะสั้นที่จะเด้งขึ้นได้เพราะมี divergence อยู่มีโอกาสเด้งขึ้นไปหน่อยแต่ว่าเป็นการเด้งที่ยังไม่แข็งแรงเพราะว่ายังคงอยู่ใต้ เอ็ม เอ สำคัญกันอยู่ในตอนนี้เพราะยังไม่ใช่จังหวะที่จะ all in ในตอนนี้ก็เล่นไป save ไปมีไม้สองไม้สามไม่รอนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้หมดหน้าตักตอนนี้ส่วนคนหมดหน้าตักตอนนี้ก็หาจังหวะ take profit คืนช่วงแนวต้านแล้วก็ลงมารับใหม่ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเรียนก็สามารถสแกนเข้ามาได้ส่วนเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าแนวโน้มหุ้นที่ถืออยู่ตอนนี้เป็นยังไงสามารถที่จะทิ้งไว้ในเมนต์ถามเข้ามาได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่าครับ วันนี้ก็ลอยกระทงกันให้สนุกสนานนะครับ ก็เอ่อน่าจะต้องลอยกันก่อนเที่ยงคืนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเลยเที่ยงคืนไปแล้วจะกลายเป็นลอยอังคาร
<laughs> วันวันจันทร์
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับสุขสันต์วันลอยกระทงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ